สวัสดีครับ คุณกำลังฟังเรื่องดีๆ Podcast เรื่องดีๆวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเพลงพวงมาลัยสำหรับเพลงพวงมาลัยนะครับ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาว่าเพลงพวงมาลัยเริ่มตั้งแต่เมื่อใด ช่วงเวลาและโอกาสในการละเล่น ซึ่งหลายคนจะมองว่าเป็นเพลงพื้นบ้านเฉยๆ สามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่อย่าลืมนะครับว่ายุคสมัยและกาลเวลาทำให้สิ่งเหล่านี้ค่อยๆหายไป สำหรับวันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวของเพลงพวงมาลัยให้กับทุกท่านได้ฟังกันครับ โดยเริ่มจากประวัติความเป็นมากันก่อนเลย เพลงพวงมาลัยที่กล่าวถึงนี้ เป็นเพลงพวงมาลัยที่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่หลักฐานจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาว่า ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ดังที่หลายท่านได้สืบค้นเรื่องราวเพลงพวงมาลัย ไว้เมื่อ 50 ปีก่อน นอกจากเพลงฉ่อยเพลงอีแซวที่เล่นกันมานานแล้ว ก็มีเพลงพวงมาลัย ซึ่งเป็นเพลงที่เล่นกันแพร่หลายมากในบริเวณภาคกลาง มักร้องเล่นในช่วงเวลาสำคัญ เช่น วันตรุษสงกรานต์ และวันสงกรานต์เป็นต้นครับ ในส่วนของขั้นตอนกระบวนการนั้น วิธีการเล่นเพลงพวงมาลัย นิยมตั้งกันเป็นครึ่งวงกลม แบ่งเป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง อยู่กันละฝ่ายครึ่งวงกลม แต่ละฝ่ายจะมีพ่อเพลงแม่เพลงข้างละหนึ่งคน และมีลูกเพลงเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะเป็นวงเล็กหรือวงใหญ่ครับ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า 3 คนเป็นอย่างต่ำ โดยเริ่มเล่นถ้ามีการไหว้ครูทั้งสองฝ่าย จะนั่งกันเป็นรูปครึ่งวงกลม ฝ่ายชายจะร้องเพลงไหว้ครูก่อน เมื่อฝ่ายชายร้องเพลงไหว้ครูจบ ฝ่ายหญิงจะร้องเพลงไหว้ครูต่อ จากนั้นการร้องไหว้ครูจะร้องเช่นเดียวเหมือนกันกับบททั่วไป มีลูกคู่ปรบมือให้จังหวะ และร้องรับเมื่อไหว้ครูเสร็จ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะลุกขึ้นยืน ตั้งวงเป็นรูปครึ่งวงกลมตามเดิมแล้วร้องเพลงพวงมาลัย ตามลำดับขั้นที่เล่นนั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเพลงพวงมาลัยครับ
ลอยมาแล้วก็ลอยไป สักเมื่อไหร่จะได้เห็นหน้า สักเมื่อไหร่จะได้เห็นหน้า เจ้าพวงมาลัยใจน้องจะขาดแล้วเอ่ย สักเมื่อไหร่จะได้เห็นหน้า เจ้าพวงมาลัยใจพี่จะขาดแล้วเอ่ย
และสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกับเรื่องดีๆ Podcast กันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ